ยังมีช่องทางการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่อาจจะต้องการช่องทางการลงทุนที่มีความเสี่ยงไม่สูงมากนักอย่างหุ้นกู้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของแสนสิรินะครับเขาได้จับมือกับกรุงไทยในการขายหุ้นกู้รูปแบบดิจิตอลนะครับผ่านแอปเป๋าตังท่านที่สนใจก็ลองศึกษารายละเอียดดูได้นะครับ โดยทางแสนสิรินะครับได้มีการประกาศออกหุ้นกู้ดิจิทัลแสนสิริเป็นความร่วมมือกันระหว่างบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน และธนาคารกรุงไทยในการออกหุ้นกู้ดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตังนะครับ บนช่องทางออนไลน์เต็มรูปแบบครับผ่าน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้ ซึ่งเป็นการออกหุ้นกู้ดิจิทัลของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ครั้งแรกในเอเชียครับ หุ้นกู้ดิจิทัลแสนสิรินะครับจะเป็นหุ้นกู้อายุ 2 ปี 6 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ 3.1% ต่อปีกำหนดจ่ายดอกเบี้ยในทุก 3 เดือน เปิดจองซื้อขั้นต่ำนะครับเพียงแค่ 1,000 บาทครับแล้วก็ทวีคูณครั้งละ 1,000 นะครับ สูงสุดไม่เกิน 50 ล้านบาทต่อราย อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้นะครับอยู่ที่ Triple B บวกจัดโดย Tris Rating ครับโดยหุ้นกู้ดิจิทัลแสนสิรินะครับยังเป็นการพลิกโฉมหุ้นกู้ของตลาดลงทุนไทย เพราะมีสภาพคล่องหลังจากได้รับการจัดสรรหุ้นกู้แล้วเนี่ยผู้ลงทุนนะครับสามารถซื้อขายหุ้นกู้ได้แบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมง ในตลาดรองบน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้บนแอปเป๋าตังแล้วก็รับเงินสดได้ทันทีนะครับก็คือซื้อแล้วเนี่ยถ้าอยากขายเมื่อไหร่ก็ไปขายในแอปได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ได้เงินกลับมาเนี่ยนะครับ หุ้นกู้ดิจิทัลแสนสิริเปิดจองซื้อพร้อมกันเวลา 8:30 น.นะครับของวันที่ 18 มกราคมคือพรุ่งนี้นะครับผ่าน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้บนแอปเป๋าตังเท่านั้น มาก่อนได้ก่อนนะครับแล้วก็มีจำนวนจำกัด ผู้ที่สนใจก็ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังนะครับรวมทั้งต้องลงทะเบียน Wallet หุ้นกู้นะครับและทำการซื้อหุ้นกู้ดิจิทัลแสนสิริในแอปเป๋าตังได้ตามขั้นตอนนะครับไม่มีการเปิดขายเป็นการทั่วไปนะครับซื้อผ่านแอปเท่านั้นนะฮะ ทั้งนี้ครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนก็ควรศึกษาและทำความเข้าใจลักษณะของสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน ส่วนถ้าหากอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโทรไปถามแสนสิริได้ที่ 1685 หรือโทรไปถามกรุงไทย Contact Center ครับ 02 111 1111 นะครับหรือเข้าไปถามได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาครับ
ช่วยให้นักลงทุนทั่วไปนะคะ สามารถที่จะเข้าถึงโอกาสในด้านการลงทุนได้ง่ายขึ้นนะคะ
ครับผม
แล้วก็ไม่จำกัดในเรื่องของเวลาทำการด้วยแหละค่ะ